ไกลไหมล่ะโยม เห็นอยู่นู่น นู่นนะโอ้ยังไกลโค้งอยู่นะเนี่ยไกลเหมือนกันนะ
โอ้โหพี่ติงตะวันจะตรงหัวอยู่แล้วเนี่ย
เกี่ยวอะไรข้าววะ
เอา ตะวันตรงหัวก็เพลไงพระจะได้กินข้าวกันสักทีนึงใช่เขาเรียกว่าฉันเอาเหรอ
เอานั่งล้อมวงกันไปเดี๋ยว พ่อได้อยู่กลางน้องพ่อนะจะได้ฉันข้าวเราจะได้ดูสาราข้างหลังบ้างหรือเปล่าเนาะ
เอานิมนต์ครับ เอานิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์ เอาตรงนี้
นี่นะครับ
หลังจากที่พระคุณท่าน ฉันอาหารมื้อกลางวันเสร็จแล้วนายติ่งกับพวกจึงพามายังรอยพระพุทธบาทข้างรอยพระพุทธบาทยังมีหินลอยอยู่ตรงหน้า
ครับหลวงพ่อ ไม่รู้ว่ารอยอะไรครับที่ผมเห็นกับเพื่อนๆ
ก็นี่ไงพี่ติง ที่เราเจอกันที่วัดพลับมา พระพุทธบาทจำลองไงมันเหมือนจริงๆเลยนะพี่นะ
ของจริงด้วยนะพี่ ติงนะบุญวาสนาจริงๆนะที่มาเจอคนพวกเราอ่ะนะ
ใช่
ใช่จริงๆโยมติ่ง นี่ละรอยพระพุทธบาทของจริงละ นับว่าเป็นบุญของชาวจันทบุรีและวัดพลับของเรา ที่จะได้บูชา องค์พระพุทธบาท
พระคุณท่าน
นับว่าเป็นบุญของพวกเราแท้ๆ
จึงชวนกลับจากเขา
กลับกันเถอะโยม
นายติ่งจึงเข้าไปหาหลวงพ่อเพชรอีกครั้งหนึ่ง
อาตมาดีใจจริงๆที่ได้พบรอยพระพุทธบาท ต้องขอบใจโยมติ่งมากนะ
นับว่าเป็นบุญของกระผมที่พบรอยพระพุทธบาทครับ
ชื่อของโยมติ่ง จะถูกจารึกประวัติ คู่กับรอยพระพุทธบาทตลอดไป
กระผมคนเดียวไม่ได้หรอกครับพระคุณท่าน มีเพื่อนๆกับผมอีกหลายคนครับที่เห็นพระรอยพุทธบาท
อาตมาจะทำตามที่โยมประสงค์ แต่ว่าโยมต้องช่วยอาตมาด้วยนะ
กระผมจะนำทางถางพงให้ชาวบ้านไปกราบรอยพระพุทธบาท
ก็คงจะลำบากมากนะโยมนะ แต่ว่า อาตมาจะขึ้นไปดูสักหน่อย
ผมจะนำทางพระคุณท่านไปเองครับ
ถ้าอาตมามีบุญพอ ขอให้อาตมาเนี่ย ขึ้นไปถึงยอดเขาด้วยเถิด จังหวัดของเรา จะได้เจริญก้าวหน้า ในนามพุทธศาสนา สืบต่อไปในอนาคต
กับผมสองคนจะไปเป็นเพื่อนในติ่งด้วยครับ
ดี อาตมาได้ประจักษ์กับสายตาของอาตมาเองแล้ว อาตมามีบุญจริงๆ
โอ้ประหลาดจริงๆก้อนหินลอยได้
โอ้เป็นบุญตาจริงๆด้วย
นับว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ แม้แต่แม่ชีที่ขึ้นมาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อเพชร ยังไม่มีสัตว์ตัวไหนทำร้ายแม่ชี แม่ชีองค์นี้ได้สาบานตน เป็นศิษย์ในพระพุทธศาสนาจะขออยู่บนเขานี้ตลอดชีวิต ถ้าตนเองไม่ได้อยู่หรือกลับขึ้นมาอีกเลย ก็ขอให้ตนตายภายในปีนั้น หลวงพ่อเพชรจะลงเข้าร่าง ปล่อยแม่ชีอยู่เพียงองค์เดียวเท่านั้น
เออพรุ่งนี้จะขึ้นพระบาทจะขอลูกสักคนนึง
5 คนยังไม่พออีกเหรอ ป้าข้าวเหนียวเมื่อไหร่จะสุกสักที
จะกินของอร่อยต้องทำใจเย็นๆ
สมัยนั้น ชาวบ้านคนไหนจะไปเที่ยวเขารอยพระบาท หรือชาวบ้าน ชอบเรียกเขาพระบาทพลวงต้องใช้เวลากับการมุมานะลำบากยากเข็นก็ต้นทนเพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นไปไหว้รอยพระบาทบนยอดเขาสูงสุดของเมืองจันทบุรี วันหนึ่ง แม่ชีขึ้นไปนั่งสมาธิยังหินลอยที่คนสมัยก่อนบอกว่า สายสิญจน์ไปคล้องพร้อมดึงผ่านใต้ฐาน สายสิญจน์ไม่ขาด มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งนัก แม่ชีนั่งสมาธิ ได้ยินเสียงดนตรีขับกล่อม ในนิมิตนางฟ้าไล่ลำ ช่วงของชีวิตหลวงพ่อเขียน ณ หมู่บ้านเลขที่ 5 ตำบลพรวง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ในอดีตมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งมีความรักต่อกัน ภายหลังได้ตกลงเป็นสามีภรรยากัน จนมีลูกชายคนโตชื่อว่าสมควร ในพุทธศักราช 2493 สองผัวเมียได้กำเนิดบุตรชาย อีกคนหนึ่งชื่อว่าเขียน การเวลาผ่านไปหลายสิบปี ลูกทุกคนเจริญเติบโต ครอบครัวของท่านหลวงพ่อเขียนทำไร่ทำนา มีลูกจ้างหลายคน มีฐานะหลักฐานมั่นคง เด็กชายเขียนชอบเลี้ยงควายกับเพื่อนตามท้องไร่ท้องนา และก็ได้เล่นไปด้วย
พี่ทองอยู่พักทานข้าวกันเถอะนี่ก็เที่ยงมากแล้วเดี๋ยวลูกๆหิว ลูกๆกินข้าวได้แล้ว
ได้เขียนไปไหนล่ะแม่ ไม่เห็นมากินข้าวเลยอ่ะ
มันเอาควายไปกินหญ้ากับเพื่อนทางนู้นนู่นน่ะ
อ่ะลูกๆกินข้าวกินข้าว
กินข้าวเลยจ้ะกิน
หลังจากกินข้าวกันแล้ว ทุกคนก็ลงมือทำงานต่อไปตามวิถีทาง ส่วนเขียนก็จะเล่นน้ำกับเพื่อนๆไปตามเด็กนิสัยที่ดื้อเอามากๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายายจะตีทุกวัน เพราะความดื้อความซนไม่ยอมฟังใคร
เสือเปาะแปะ พอนาแวพายเรือออก แอ่นสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำ
ฉันว่านะ ฉันจะพาเจ้าเขียนไปฝากพระอาจารย์รุ่ง มันจะได้ดีขึ้นบ้าง
ข้าก็ว่าอย่างนั้นน่ะ เจ้าเขียนน่ะ บางครั้งมันอาจกลัวพระอาจารย์บ้าง
พ่อมึง ฉันกล่อมลูกนอนก่อนนะ ถ้าง่วงก็นอนก่อน
พ่อกับแม่จึงนำมาฝากท่านหลวงพ่อรุ่ง
ธังภควันตังอภิวาเทมิ
แต่ก็ยังดื้อ พ่อมาเห็นก็ตีเอา อีกหลวงพ่อจึงขอมาอยู่ที่วัด ท่านหลวงพ่อรุ่งใช้ธรรมะสั่งสอนเด็กทุกคนให้อยู่ในศีลธรรม จงทำแต่ความดี เด็กชายเขียนก็ตั้งใจฟังดี พอลับหลังท่านหลวงพ่อรุ่ง เขียนก็ดื้อเหมือนเดิม ชวนเพื่อนเล่นระหว่างทำงาน พระลูกวัดมาเจอ จึงไปบอกหลวงพ่อรุ่ง
หลวงพ่อเคยเตือนพวกเจ้าทั้ง5 คน แต่พวกเจ้าก็ไม่เคยจดจำ ไหน ใครเป็นคนชวนเพื่อนหนีการเรียนไปบอกมาสิ เอาละ ถ้าพวกเจ้าไม่บอก หลวงพ่อก็จะทำโทษเท่าๆกัน อ้าวใครเป็นคนแรก ที่ออกมานอนคว่ำลงกับพื้น ในเมื่อไม่มีใครรับผิด หลวงพ่อก็จะทำโทษเท่าๆกันใครจะเป็นคนแรกที่ก้าวออกมา ทางนี้ หันหน้าไปทางนี้ ถ้าทุกคน มีความขยันหมั่นเพียร มันหาวิชาความรู้ใส่ตน คนคนนั้น จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในวันข้างหน้า
อายุวัณโณสุขังพลัง
เดี๋ยวก่อนหลวงตา
มีอะไรหรือโยม
อีฉันจะถามถึงเจ้าเขียนลูกชายของอีฉัน มันเป็นอย่างไรบ้าง
มันก็เหมือนเดิม ดื้อ โดนหลวงพ่อทำโทษทุกวัน
ดีจ้ะ เจ้าเขียนมันจะได้เป็นเด็กดีเสียที
แต่อีกไม่นานก็มีครูมาสอน ชาวบ้านเขาบอกว่าดุมากเลยโยม
เป็นบุญของลูกอีฉันที่พระอาจารย์ลุงเมตตา
ว่างๆก็ไปเยี่ยมมันหน่อยนะโยม
ท่านหลวงพ่อรุ่งจ้างครูมาสอนหนังสือให้กับเด็กๆ ให้มีความรู้ในการอ่านเขียน
มายืนเข้าแถวเข้าทำความเคารพคุณครู เนี่ยคุณครู เม้งเนี่ยจะมาช่วยสอนให้พวกเองนะตั้งอกตั้งใจเรียนล่ะ
ครับ
น่ารักทุกคนเลยนะครับ
<laughs> อย่าซนกันมากนะ ครูยังไงก็ฝากฝังพวกเด็กๆพวกนี้ด้วยนะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน อ้าว ทำไมไม่อ่านตามครูล่ะครับมัวแต่เล่นอย่างนี้จะเรียนรู้เรื่องได้ยังไงครับ ครับทุกคนครับฝึกอ่านให้ได้บนกระดานนี้นะอีก2 ชั่วโมงครูจะกลับมาถ้าทำไม่ได้อ่านไม่ได้จะโดนลงโทษทุกคนเลยนะ ทำไม่ได้นะครับ พระอาจารย์ครับผมจะขออนุญาตไปสอนต่อที่อื่นแล้วผมจะกลับมาสอนที่นี่ใหม่ครับ
ตามสบายเลยโยมครู แค่นี้อาตมาก็ถือว่าโยมเนี่ยได้ช่วยเหลือทางวัดมากแล้ว
ครับพระอาจารย์ครับ
แม่ อยู่บ้านดูลูกดีๆนะ พ่อจะเข้าป่าหน่อย
ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกลับมานะพ่อมึง
อายุวัณโณสุขังพลังนะโยม
นะครับแล้วก็อ่านพร้อมกันเลยนะฮะ1 2 3เจ้านกกาเหว่าเอ้ย ชอบไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร ดีมากในขณะที่ครูสอนทำไมต้องรังแกเพื่อนด้วย
ผมไม่ได้ทำครับครู
ครูก็ยังเห็นกับตาเลยนะ ออกมาหน้าห้องเลย ทุกคนฟังนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและอย่าได้ปฏิบัติตามในมือไหนที่แกล้งเพื่อน ดีมาก แบบนี้ทำผิดแล้วยอมรับโทษเขาเรียกว่าลูกผู้ชาย
ไปป่ามาทั้งคืนเลยเนี่ย ไม่ได้สัตว์อะไรเลย ได้แค่ไก่มาตัวเดียว เพราะว่าจะทำกับข้าวเนี่ย
อย่าไปทำมันเลยมันเป็นบาปให้เจ้าสมควรเลี้ยงดีกว่า ดีไหมลูก
ครับ
ความสนความดื้อของเด็กชายเขียน มาอยู่วัดก็ยังไม่หายหลังฝนตกก็ชวนกันไปจับกบหน้าวัดกับเพื่อนหลวงพ่อรุ่งมาเจอเข้าจึงเอาดินปาหัวเด็กที่มาทำเสียงหมาหอน แล้วเรียกไปพบ
ไว้นะ เราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย อย่าก่อคำทำเข็น อย่าทำบาป เพราะการทำบาปเนี่ย มันคือสาเหตุอย่างเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาก็เจ็บ เขาก็เดือดร้อน ถ้ามีใครมาทำกับเราบ้าง มาตีเราบ้าง เราก็เจ็บเพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำเอาไว้การที่เราไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยถ้าเบียดเบียนชีวิตเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เรา อายุสั้นถ้าใครอยากอายุยืน ต้องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่ทำกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะ มันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะฉะนั้นหลวงพ่อต้องทำโทษนี่คือกฎแห่งกรรม ที่หลังอย่าไปรังแกสัตว์อย่าไปทำร้ายสัตว์อย่าฆ่าสัตว์ จำไว้นะ อ่ะเอามาเนินอาจารย์นี่มานอนลงแล้ว ทีหลังจะทำไหม ไม่ทำนะ อย่ารังแกสัตว์อย่าฆ่าสัตว์นะ เราเป็นเด็กวัดเราต้องมีเมตตา เข้าใจไหม
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
อายุวัณโณสุขังพลัง
เจ้าเขียนการเรียนเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ ดิฉันไม่ค่อยมีเวลาไปดูลูกเลยพ่อทองอยู่ก็ไปไร่ไปนา
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ครูที่มาใหม่อ่ะเอาเด็กอยู่ทุกคน เจ้าเขียนก็เรียนหนังสือเก่งขึ้น ปัญญาดีมันทิพทองนะโยม
อย่างไรหลวงพี่ช่วยดูแลเจ้าเขียนลูกอีฉันด้วยนะเจ้าคะ
อาตมาขอบิณฑบาตต่อนะโยม
นิมนต์ค่ะหลวงพี่ พี่จะออกนาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้ะ มุ้งกับลูกอ่ะไม่ต้องไปก็ได้นะจ๊ะ พี่จะไปดูนาที่มันโดนน้ำเสาะหน่อยอ่ะ
จ้า ได้ข่าวครูมาสอนที่วัดเขาว่าดุมากเลยนะจ๊ะ
มันก็ดี จะกำราบเจ้าลิงขโมยของเราอ่ะให้เรียบร้อยสักที
ฉันกลัวเจ้าเขียนลูกชายของเราจะโดนตีสะก้นลายก่อนสิจ๊ะ
นั่นแหละสิ่งที่พี่ต้องการ
เฮ้ยเล่นดีๆสิวะ
สมควร ไปนาพ่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวข้าไปช่วยพ่อทำนาก่อนนะ
แปลกคน ประคองพาน้องขึ้นบ้าน
จ้ะแม่
เด็กชายเขียนก็ยังอดดื้อไม่หายยังวิ่งเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิม
เพราะมึงอ่ะกินน้ำกินท่าก่อน
ขอบใจจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
การเรียนของเจ้าเขียนเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะแต่ก็ยังสนเหมือนเดิม
นั่นน่ะสิ มันยังหัวดื้อหัวรั้นอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ข้าว่าเย็นๆน่ะข้าจะไปหาหลวงพ่อซะหน่อย
ก็ดีจ้ะ ถ้าอย่างนั้นฉันไปจัดสำรับกับข้าวก่อนนะ
จ้ะ
พวกเรานี่โชคดีนะ ที่ได้ครูเม้งมาช่วยสอนเด็กๆให้มีวิชาความรู้ แล้วยังได้ท่านกำนันมาช่วยออกเงินออกทองอีก ใช่ไหมท่านมคทายก
ไอ้ที่ผมทำไปเนี่ย ก็อยากให้เด็กมันมีความรู้ความสามารถ เพื่อจะได้สอนรุ่นรุ่นต่อมาเนี่ย เอามาพัฒนาหมู่บ้านเราให้ดีขึ้นไงล่ะ
กระผมก็รู้สึกเมื่อยล้า แต่ขี่จักรยานไปสอนมาสอนก็คงไม่ไหวลำบากมากขึ้นครับอาจารย์ครับ
งานเทศมหาชาติปีนี้ ท่านมัคคทายกจะจัดหรือเปล่าล่ะ
ผมกำลังปรึกษาพระอาจารย์อยู่ครับ
อาตมาคงไม่มีปัจจัยมาจัดงานหรอกโยม
ค่าใช้จ่ายต่างๆน่ะ ไม่ต้องห่วงผมจะเรียรายชาวบ้านเขาดูถ้ามันขาดเหลือเท่าไหร่ก็ผมจะจัดการให้
มันจะเดือดร้อนเงินทองของชาวบ้านมากไปนะโยม
ผมมีวิธีหาเงินจากชาวบ้านมาช่วยบำรุงวัด
อ๋ออาตมาอนุญาต จะได้มีการทำบุญตักบาตรใหญ่ ชาวบ้านก็จะได้บุญกุศล
การเวลาผ่านไป เด็กชายเขียนก็เริ่มเป็นเด็กดีขึ้นมาบ้างแต่ดวงชะตากลับเล่นตลกกับเด็กชายเขียน เมื่อบิดาล้ม